เฮ้ยมันดันไปทาง หน้าเมืองอ่ะเต็มเลย
ไปแจ็ค
บานบาน
เอาเพื่อนไปแล้วอ่ะ ลงละ
เออผมแม็กหมดแล้วเดี๋ยวผมตาย
เฮ้ยหูหินบีเกิดบานเลย
พอมันแตกตรงนี้ก็ในลานกว้างเนี่ยมันก็ไปเกิดหินบีมแหละ
แจ็ค หินเนี่ยเต็มเลย
แล้ว ตายกู
แจ็คไม่แตกไม่แตกไม่แตก
โอ้ยเหี้ยแม่งยิงกันเอง
โดนใครยิงไม่รู้เหี้ย
ตัวเกิด
เดี๋ยวเน็ต
หลังอ่ะ
หินดำหินดำตัว
เก็บของเล่น
แจ็
เกิดตัวนึง
ไปเลย
คซ้ายมือ
ไอ้นะ
เล่นไปก่อน
ซิงไม่แตกว่ะซิงไม่แตก
ของเล่นไปเลย
ไอ้หนึ่ง
ไปแจ็ค
หินบีเกิดหนึ่งครับหินบีเกิดหนึ่ง
ยาหมดไอ้โฟกยาหมดโฟกขอยาหน่อย
แจ็คเก็บเลยเก็บตรงเนี้ย
เก็บอยู่เก็บอยู่ได้
เพื่อนเราทำแล้วนี่หว่า
เดี๋ยววิ่งเก็บของให้ไม่ต้องห่วงเฮ้ยข้างหลังมาข้างหลังมาดินแดงดินแดง
โอ้ยเหี้ยเก็บไม่ได้
ได้แล้ว
มันดันไปแล้ว
ไม่แตก
อยู่บน
ไอ้หนึ่ง
ไป
ผมยิงมันไม่แตกพี่เนส
ปีนขึ้นรถไม่ได้วะ
เน็ตอ่ะผมบังพี่อ่ะ
เต็มเลย ขอโทษครับ
แจ็คตรงซ้ายกูอ่ะ
โอ้อยู่ไหนเหรอ
โฟกมาแล้ว ไอ้หนึ่ง
สวยสวย
เฮ้ยแตกหมดแล้วแตกหมดแล้ว
โฟกหน้ามืด ไอ้หนึ่งโฟกกูหน้ามืดโฟก
เพื่อนในบ้านสองชั้นขอตัวนี่หน่อยดิรากไม้พี่หน่อย
ดันไปเต็มเลย
แจ็คมาแล้วหน้ามึงอะ
ไอ้หนึ่งโฟก หน้ามืดโฟก
ยังไม่แตกอีกคนนึง
ดันไปช่วยอยู่ดันไปช่วยอยู่
เหี้ยแล้ว
แม็ก
โฟกได้ยาแล้วเว้ย
หมดแล้วแม็กหมด
โฟกขวามาโฟกขวามา ขวาแตกขวาแตกไอ้หนึ่ง
โอ้เพื่อนเรา
ดันหมด
ไม่มียาเล่นเลยวะ พี่ขอยืมหน่อย
เฮ้ยมันดันไปแล้ว
ใจหนึ่งใจหนึ่งใจหนึ่ง แม็กหมดแม็กหมด
แตกแตกแตก
โอ้โห
สวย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 
เหี้ย
หมด
อยากจะบอกมาเก็บนะ
โฟกมาอีกแล้วโฟกมาอีกแล้วโฟกมาอีกแล้ว
วะข้างหลังข้างหลังแป๊บนึง มา
ใจหนึ่งใจหนึ่งใจหนึ่งเพื่อน
หมดแล้วหมดแล้วดันหมดแล้ว
เฮ้ย พี่มาหลังพี่มาตัวหนึ่ง
หินบีเยอะนะพี่แจ็คหินบีเยอะนะ
ต้นไม้
ไม่มียาเลยวะ
ต้นไม้ลานโล่งเนี่ย ติดอยู่หลังพี่เนี่ย
โฟกหลังมาโฟกหลังมาอีกตัวหนึ่งตรงกู หลังแล้วเพื่อน โฟกตรงกูมา
เพื่อนตัวเราอ๋อยังไม่ลงวะอันนี้แน่เลย
โอ้ยแม่งดันมาเต็มเลยแตกแล้วแตกแล้ว
ไอพี่
แตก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 
ใจหนึ่งใจหนึ่ง
เฮียกูโทษว่ะ
โอ้